สวัสดีครับ ผู้ชม1 ล้าน user นะครับนะ รับชมจากที่ไหนทักทายกันได้ครับไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน ว้าวขอบคุณครับขอบคุณที่ทักทายเข้ามานะครับนะ ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนข้าวหลาม บางแสนชลบุรีนะครับนะ กับการไลฟ์บรรยากาศตอนนี้ครับ ไปแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่ เข้ามารับชมและทักทายเข้ามาครับนะ ขอบคุณนะครับ สำหรับท่านใดนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ มีใจแล้วก็มาได้ครับนะ มานั่งเล่นได้ครับนะ มานั่งเล่นนั่งชมวิวบรรยากาศสวยๆตอนนี้ได้ครับนะ มาได้มาได้ครับทักทายได้ครับคนกันเองครับคนกันเองครับ นะ ทักทายได้ทักทายได้ รับชมจากที่ไหนของมุมโลกก็ทักได้ครับไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อยู่ที่ไหนของมุมโลกครับทักทายกันได้ครับ กับบรรยากาศตอนนี้ครับ ลมแรงๆครับ ก้อนเมฆสวยๆนะครับนะ เขาสวยๆนะ ถนนสวยๆครับที่นี่ บางแสนนะครับบางแสนถนนข้าวหลามนะครับ ข้างหลังผมก็ เป็นทะเลบางแสนนะครับนะส่วนข้างหน้าผมนี้ก็คือถนนข้าวหลามนะครับ ตรง ทางซ้ายมือนะครับก็จะ เข้ามอเตอร์เวย์ไปกรุงเทพนะครับ ทางขวามือก็เลียบ มอเตอร์เวย์ไปพัทยาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับนะ ทักทายได้ครับ ทักทายได้ครับ ขอบคุณครับนะ ขอบคุณที่ รับชมนะครับนะ กับบรรยากาศตอนนี้ครับ ผมอยู่ที่ ถนนข้าวหลาม บางแสนนะครับนะ หรือในช่วงค่ำคืนนะครับนะ ท่านใดที่ต้องการรับชม ทะเลบางแสนนะครับ กับวิวสวยๆอะไรเงี้ยนะ ก็ สามารถ ติดตามไว้ได้ครับ หรือจะมารับชมได้ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ โดยประมาณนะ สำหรับท่านใดที่จะชมบรรยากาศริมหาดบางแสนนะครับนะ ถ้าไม่มีผิดพลาดประการใดนะครับ ก็จะไป ไลฟ์ให้ชมบรรยากาศกันที่นั่นนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับนะ ทักทายซะหน่อยนะ ทักทายซะหน่อย ส่งอีโมจิอะไรก็ได้นะครับนะ จะได้รู้นะครับ จะได้มีแรงมีกำลังใจนะครับ ในการก้าวเดินต่อไปนะครับนะ กับบรรยากาศดีๆวิวสวยๆนะครับนะ ถ้าได้เครื่องดื่มเย็นๆสัก 7-8 ขวดนี่แจ่มเลยนะครับ แจ่มเลยนะ บรรยากาศแบบนี้นะ <laughs> หยอกครับ หยอกหยอกหยอกนะ ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันนะ หยอกครับ หยอก ขอบคุณทุกการรับชมนะครับนะ ทักทายกันได้ครับ ก็มีเสียงดังบ้างเบาบ้างนะครับนะ ก็ขออภัยครับ control ไม่ได้ครับ รถที่วิ่งมา บางคันก็มาท่อเดิมท่อซิ่งนะครับ ก็แล้วแต่เขาอะนะ <laughs> ต้องขออภัยในบางลีลานะครับนะ ขอบคุณที่รับชมครับนะ ทักทายกันได้ครับ ทักทายกันได้ครับ ไม่ว่ากันครับ ไม่ว่ากันครับ คนกันเองทั้งนั้นนะครับนะ นี่คนกันเองด้วยตีสนิทซะหน่อยนะครับนะ สนิทหน่อยก็เดี๋ยวทักยืมตังค์นะครับนะ <laughs> นี่ใจคอนะจะยืมตังค์อย่างเดียวเลยนะครับนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับนะ ทักทายได้ครับ ทักทายได้ จะได้รู้ว่ามี 14 ล้าน user รับดูจากที่ไหนฮะนะ ว้าว วิวสวยๆเลยนะครับ วิวสวยๆเลย ทักทายได้ครับ ทักทายได้ครับ ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณ 19 ล้าน user นะครับ ที่รับชมอยู่นะครับนะ ไม่ว่าจะอยู่ทางไหนของทั่วมุมโลกนะครับนะ ทักทายได้นะ Speak English มาก็ได้นะครับนะ ก็พอ ฟุตฟิต for fire ได้นิดหน่อยนะครับ Snake Snake Fit Fit ไปนะครับนะ <laughs> เอ้ยพูดอะไรเนี่ยนะ ก็พูดไปเรื่อยนะครับนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ทักทายได้ครับทักทายได้ สวยไหมนะครับวิวสวยไหมนะครับถ้าสวยก็จะมาไลฟ์ให้ชมอีกนะครับนะ ว้าว ขอบคุณ28ล้าน user ครับรับชมจากที่ไหนทักทายกันได้ครับนะ ไม่ว่าจะบ้านใกล้บ้านไกลบ้านซ้ายบ้านขวานะครับโบกมือทักกวักมือเรียกได้ครับ พูดคุยกันได้ครับกับบรรยากาศตรงนี้ครับ ถนนข้าวหลามนะครับนะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับนะ กับถนนข้าวหลามนะครับ กับบรรยากาศดีๆวิวสวยๆนะครับนะ นี่เป็นไง Hello welcome to บางแสนนะ Welcome to บางแสน อยู่ไม่ไกลมีใจมาได้นะครับนะมาได้นะครับนะมาได้มาได้ไม่ว่ากัน อยู่ไม่ไกลมีใจแล้วมาได้เลยครับนะมาได้เลย ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน หรือจะตามมานะครับนะอย่าลืมถือมาด้วยนะครับสัก 7-8 ขวดนะครับพอมีแรงชื่นใจนะครับนะ <laughs> มีแรงชื่นใจด้วยนะ ดูเขาพูดดูเขาพูดนะ พอมีแรงชื่นใจนะครับ สัก 7-8 ขวดนะครับนะ เอ้ยจะพอเหรอ 7-8 ขวดนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ อยู่คุยกันยาวๆไปก่อนนะครับนะ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเสริมทักษะการขับรถนะครับสามารถทักได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนะ นี่เป็นไง บรรยากาศดีๆวิวสวยๆนะครับ รับชมจากที่นี่ได้เลยครับ ถนนข้าวหลาม บางแสนชลบุรีนะครับนะ เฮ้ย รับชมจากที่ไหนทักทายกันได้ครับ ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน กับบรรยากาศดีๆวิวสวยๆครับ บางแสน ชลบุรีนะครับ ที่นี่ถนนข้าวหลามนะครับถนนข้าวหลาม ถนนข้าวหลามบางแสนชลบุรีนะครับนะ อยู่ในช่วงเย็นๆนะครับช่วงเวลาประมาณสัก2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่ม2 ทุ่มก็จะมี ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดให้ชมบรรยากาศริมหาดบางแสนนะครับ สามารถแวะมารับชมกันได้ครับไม่ว่ากันไม่ว่ากัน มาเป็นกำลังใจให้กันได้ครับ เป็นกำลังใจให้กันซะหน่อย นี่ เป็นไง บรรยากาศดีๆวิวสวยๆครับไม่แพ้ที่ใดในโลกครับ ที่นี่ ถนนข้าวหลาม หนองมนบางแสนนะ46 ล้าน user นะครับทักทายได้ครับไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน นะฮะ นะจ๊ะนะจ๊ะ บรรยากาศดีๆวิวสวยๆเลยนะครับ อีกหนึ่งความงดงามที่นี่บางแสนนะครับบางแสน Hello welcome to บางแสน นะจ๊ะนะจ๊ะ ทักทายได้ครับทักทายได้ ไม่ว่ากันครับนะ นี่เป็นไง สามารถทักทายได้ครับพูดคุยได้ครับ จะถามไถ่เรื่องการขับรถก็ได้นะครับนะ ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน รับชมจากที่ไหนครับบอกกันได้ครับบอกกันได้พูดคุยกันได้ครับ คนกันเองครับคนกันเองไม่ว่ากัน ขอบคุณทุกการรับชมนะครับไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรือที่ไหนของ ทั่วโลกนะครับนะ ก็เวลคัมนะครับยินดีต้อนรับสู่channel ก็สอนขับรถรับเสริมทักษะมีใบขับขี่ขับรถไม่คล่องครับ channel ยาวเหลือเกินนะ <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองก็เลย นะ ก็พิมพ์หมด สุดคำอธิบายครับนะ จัดไป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ Welcome, welcome. Welcome to บางแสน Beach ชลบุรี ไทยแลนด์นะจ๊ะ <laughs> โอ้ พูดมั่วไปนะ มั่วจริง Welcome, welcome to บางแสนนะครับ มาบางแสนนะ Welcome to บางแสนครับนะ ที่นี่ถนนข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามหนองมนบางแสนนี่เองนะครับนะ สำหรับท่านใดที่อยู่ไม่ไกลครับ มีใจแล้วก็มาได้เลยครับนะ ที่นี่บางแสนครับ บางแสน บรรยากาศตรงนี้ครับ ถนนข้าวหลามนะครับ กับวิวสวยๆเลยนะครับนะ ข้างหลังผมนี่เป็นหาดบางแสนนะครับ ส่วนข้างหน้านี่คือภูเขา เขาอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้แล้วนะ จำอะไรไม่ค่อยได้ครับนะ รถที่วิ่งสัญจรไปนี่นะครับ ก็คือ อาจจะเข้ามอเตอร์เวย์นะครับ กรุงเทพนะครับ หรือเลียบมอเตอร์เวย์ไปพัทยาก็มีนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับนะ ขอบคุณทุกการรับชมเลย ไม่ว่าจะบ้านใกล้บ้านไกลบ้านซ้ายบ้านขวานะครับ สามารถโบกมือทักกวักมือเรียกทักทายกันได้ครับ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน คนกันเองทั้งนั้นนะครับนะ ก็เดี๋ยวสนิทหน่อยเดี๋ยวก็ทักยืมตังค์นะครับนะ <laughs> ไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะ โอเคไหมจ๊ะ เป็นอย่างนั้นไปนะคนเรานะ ใจคอนี่จะทักยืมตังค์อย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้นะ จะยืมตังค์อย่างเดียวเลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับนะ ไม่ว่าจะทั้งในไทยหรือที่ไหนของมุมโลกนะครับนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ทักทายกันได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ